สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlapaSmerb นะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวปีนังประเทศ Malaysia กันค่ะ
เนี่ยค่ะ
ฟรีด้วยนะคะ
มือแรก
ซึ่งเราก็จะเดินทางจากดอนเมืองไปถึงปีนังนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 50 นาทีค่ะ โดยเวลาที่ Malaysia นะคะ ก็จะเร็วกว่าไทย 1 ชั่วโมงค่ะ
สนามบินนะคะ เราเรียก Grab นะคะ
เรียกแก๊ป
เราก็เลยต้องเดินออกมารอ
กี่นาทีอ่ะ
เขาบอกว่าอีก2 นาทีจะถึงแล้ว ตรงนี้ติดมาก
โอเค โห ขึ้นแท็กซี่มาแล้ว ไม่ใช่แกร็บแกร็บ
Grab Grab
ผิด และแล้วเราก็มาถึงที่โรงแรมแล้ว
Mokozoyo Hotel ที่มีลุงซานต้ากำลังปีนขึ้นไปค่ะ ใช้เวลายาวนานมาก
รถติดอ่ะ
ติดตมด้วยจะบอกว่าตรงนี้เป็น snack bar นะคะ ที่กินได้ไม่อั้นมีขนมแล้วก็มีกาแฟด้วย
เหมือน เป็นดีไซน์ขนมปี๊บ
ขนมปี๊บเหมือนบ้านเรานะคะ แล้วก็มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ให้ชงกาแฟได้แบบไม่มีแก้วนะคะเราต้องไปเอาแก้วจากในห้องมา
อืม ไปดูห้องพักกันค่ะ
ส่วนอันนี้เป็น ร้านนะคะ ห้องพักของเรานะคะ
นั่นแทนแทน หุย
เดี๋ยวเสียบการ์ดจอ
โอ้ก็น่ารักน่ารัก
minimal loft
ที่บ้านไม่มีเล่น โอเค
อ้าวไม่ปิดมันคืออะไรวะ
ไม่ได้ทำของเขาพัง ไลลาเข้าไปอาบน้ำสิ ว้าย
แอกนู่นแล้วเราก็เลี้ยว
ชื่อร้านอะไรนะ ขออีกทีค่ะ
PenangRoadFamousLaksa ค่ะ
ไปค่ะ
เหมือนรักษาปะวะ
ลักซา มีเซเว่นด้วยนะ
เซเว่น
อันนี้น้ำอะไรคะ
อันนี้น้องเขาบอกว่าน้ำคล้ายๆน้ำมะนาวบ้านเรานะคะเดี๋ยวขอชิมให้
ชื่ออะไรไม่รู้
เหมือนน้ำมะนาว เป็นยังไงบ้างคะน้ำมะกอกน้ำ
มะกอกอะที่กินกับพริกเกลือเลยอะ
ใช่ไหม เขาใส่สับปะรดด้วย
อันนี้เป็นอะไรคะ
ลักซา
ลักซาคล้าย
เราว่ามันคล้ายๆเย็นตาโฟแต่บางคนบอกว่าน้ำซุปมันเหมือนเป็นแบบปลากระป๋องต้มยำปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้องมาลองชิมมีสับปะรดมีเส้นมีหัวหอมค่ะ
เย็นตาโฟ
แล้วก็เหมือนมีปลาอยู่ในน้ำซุป น้องปู
ปูร้อนๆ ปูทอดร้อนๆแนะนำเมนูนี้ชอบมาก ปูทอดตัวเล็กๆอ่ะอร่อยกรอบมาก
เป็นไงบ้างคะ กรอบ กรอบกรอบอร่อย ชาก๋วยเตี๋ยว
จะชาหรือก๋วยเตี๋ยว
เป็นทั้งสองเลย
ชาก๋วยเตี๋ยว
ชาก๋วยเตี๋ยวก็จะมีกุ้ง อันนี้เหมือนเป็นแบบเต้าหู้ เหมือนผัดไทยบ้านเรามาก
อืมเหมือนผัดไทย ต้องปรุงไหมเขามี
คล้ายๆแต่รสชาติคล้ายผัดซีอิ๊วอ่ะ
อ๋อเขามีน้ำจิ้ม
อืม ก็คือแค่ลอดช่องกับถั่ว
ลองชิมสีคะ
เป็นลอดช่องนะคะแล้วก็เรา add เพิ่มไปก็คือถั่วแดง
ไหนถั่วแดงก่อน
แต่ว่าตอนนี้หาถั่วแดงไม่เจอแต่ว่ามันมีนะเราเห็น
<laughs> ชิมสิคะว่าหวานแค่ไหน
ชิมนะคะเพราะว่าต่อแถวยาวมาก
หวานถึงใจแค่ไหน
มันยาวอ่ะ
ได้ไหม
อืม ก็ไม่ได้หวานมากนะบางคนบอกว่าหวานหวาน
เราเป็นคนหวานอยู่แล้วด้วยหรือเปล่า
ใช่เราก็เลยนี่เจอถั่วแดงแล้วเจอถั่วแดงแล้วนี่ค่ะ
อืมสองอย่างเองเหรอมันสามารถใส่อย่างอื่นได้ป่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะ
ใส่ได้
<laughs> เสียงอะไรก่อน
อร่อยดีนะไม่หวานมากในความรู้สึก
อืม
เป็นไงบ้าง <laughs> ไม่ได้
บอกเลย
ไม่หวานนะอืม
ว่ามันไม่หวานมาก ก็อร่อยดี
ก็อร่อยนวลๆเหมือนเขาใช้น้ำตาลที่ไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ
แต่ว่าลอดช่องอ่ะมันไม่ได้เหมือนลอดช่องวัดเจดอ่ะ ที่มันจะเส้นเหนียวเหนียวแต่อันนี้มันคือกัดแล้วขาดเลยแบบ
อืม ใช่
เขาเรียกว่าอะไรหักง่ายอ่ะ
นุ่ม นุ่มไม่เหนียวไม่เหนียว
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เหนียวไม่เหนียว
อร่อยไหมคะผ่านไหมคะ
ได้
ได
ก็อร่อยดี
้ อีกคำอีกคำ
อ่ะ ป้อนน้อง
อ่า
เหลือบไปเจอสถาปัตยกรรมชั้นสูง
น้ำสูงจริง
ชั้นสูงจริงนะสูงด้วย
อยู่ชั้นสอง
มีต้นไม้ ออกมาจากตึกเลยนะ ไลลา นั่งกินกับคุณลุงสิ <laughs> เพลงมันน่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาต่อกันที่หมู่บ้านชาวประมง ChewJetty นะคะ นี่ค่ะทางเข้าก็แวะไหว้ศาลเจ้ากันก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ บรรยากาศรอบๆ และนี่ก็คือทางเข้าค่ะ ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะคะ ที่ปีนังสองข้างทางก็จะมีขายของที่ระลึกนะคะ magnet พวงกุญแจ ของกระจุกกระจิกนะคะ ของฝากหมวก แล้ววิวนี้ค่ะเป็นวิวที่ทุกคนต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เดินมาจนสุดทางค่ะ ก็จะเป็นสะพานไม้ตรงนี้เลย มุมนี้เราก็จะเห็นทะเลแล้วก็สุดขอบฟ้านะคะ ทะเลตัดกับเส้นขอบฟ้าแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกสวยงามมาก แนะนำเลยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมากันตอนช่วงเย็นๆเราก็จะได้มาเห็นวิวพระอาทิตย์ตกแบบนี้ฟินมากเลยค่ะทุกคน
Wow. ลองไหม ปะ ไปลองกัน ได้ได้ อุ้ยน่ารักอ่ะ
เนี่ยมันเป็น boba sundae เป็นไอติมไข่มุก
โบบา
อุ้ยหรือ brown sugar boba แปลว่าไข่มุก
อ๋อ ได้มาแล้วอุ้ยน่ารักอ่ะ เป็นแบบธีมคริสต์มาสด้วย
ใช่ present
ชิมสิชิม
ไอศครีมชานมไข่
มีไข่มุก
อร่อยนม
มีไข่มุก
แล้วก็ brown sugar
เต็มเลย
แต่ไอติมเขาหวานอ่ะ ไอติมแบบนมนมเลยนะขอกิน ไปค่ะไปเดินเล่นกันต่อนะคะ จากท่าเรือเราข้ามถนนมากินไอติมชาไข่มุกเรียบร้อยแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆค่ะ ยามค่ำคืนนี้ก็เดินง่ายสบายดีอุ้ยสามล้อทีนี้นะคะ ผู้โดยสารนั่งข้างหน้าจ้าเก๋ไหมคะแต่ไม่กล้านั่งหรอกกลัวนะเดินมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นแบบ StreetArt ยามค่ำคืนนะคะ บรรยากาศดีมาก เดินชิลๆไม่ร้อนเลยสองข้างทางก็จะมีงาน craft งาน handmade งาน art ต่างๆ แล้วก็เดินทะลุซอยนี้มาค่ะ เจอมัสยิดด้วยมัสยิดที่นี่สวยงามมาก จะเห็นไหมคะว่าไฟเนี่ยก็จะมีการเล่นแสงสีนะคะ
เมนูข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
With soup.
เลมอนเอ
น้ำเลมอนอีกแล้วเหรอ
น้ำมะนาว
มะนาวทั้งลูก
นี้เมนูนี้ที่ปาสั่งมานะคะ
ฉันบ้านเราก็สั่งง่ายนะ ฉัน
สั่งว่าอะไร
ใช้ความพยายามมากในการไปสั่งเขาว่า
สั่งว่า
this one and this one mix with soup
มิซุป <laughs> แล้วก็ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้จ้า
เออแบบนี้เลย
แล้วเขาไม่มีเครื่องปรุงเพราะเขามีอันนี้มาให้
ใช่ ฉันคิดต้องนานว่าฉันจะสั่งยังไงก่อน
แล้วพี่ปาก็สั่งสำเร็จจ้า นี่คือร้านหมี่หัวปู
อ่ะลอง
ชิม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  เป็นไง ธรรมชาติ
เออแบบว่าไหลๆอ่ะ
ไหลๆ healthy อร่อยไหม
น้ำธรรมดา
บะหมี่น้ำเกี๊ยวน้ำ
อีกเมนูหนึ่งค่ะ ไก่สีส้ม ไม่ใช่
Chicken wing ปีกไก่
Chicken ring
ปีกไก่ย่าง ก็จบไปแล้วนะคะ1วันที่จอร์จทาวน์ปีนังนะคะ มาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อติดตามได้ใน EP 2 ค่ะ